ถ้าเลือกได้จงเลือกให้ดีที่สุด แต่ถ้าเลือกไม่ได้ จงทำให้ดีที่สุด ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ Sireyne อยากจะแชร์แนวคิดนี้มากๆ เพราะว่าส่วนตัว Sireyne เองรู้สึกว่า เอาความเป็นจริงมาพูดเนาะ ชีวิตคนเราอะค่ะ มันจะไม่ได้เป็นไปแบบตามที่เราวางแผนไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือตามที่เราคิดจินตนาการไว้ก็แล้วแต่ ใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วเราจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่มัน out of control ของเรา เราไปอยู่ เราไปทำ เราไปพัวพันกับสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะมาทำ อ่ะ สมมติ อ่ะ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นของ Sireyne เองอะค่ะ เรามีความฝันอยากมีธุรกิจ อยากมีนู่นมีนี่ อยากทำนั่นทำนี่ใช่ไหม แต่ปัจจุบันอะมันยังทำไม่ได้ ซึ่งเต็มที่เราก็จะทำได้แค่หาความรู้ อ่า ศึกษาเพิ่มเติม ลองทำสิ่งเล็กๆไปก่อน อะไรทำนองนี้ค่ะ แต่ปัจจุบันน่ะ มันก็มีงานประจำเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งงานประจำก็แบบ แล้วฉันก็ไม่ได้ชอบนะ ฉันก็ไม่อยากนึกเลยว่าตัวเองจะมาอยู่จุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย แทนที่ฉันจะไปแบบทำตามความฝันของตัวเอง นึกออกไหมทุกคน ซึ่งมันก็ยากอยู่เหมือนกันที่เราจะมี mindset ที่ดีกับสิ่งที่เราไม่ได้ชอบที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนึกออกไหมคะ เออ แต่เราจะทำยังไงล่ะ Sireyne ก็เลยไปเจอสิ่งที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปอะค่ะ เมื่อเลือกได้จงเลือกให้ดีที่สุด แต่ถ้าเลือกไม่ได้จงทำให้ดีที่สุด Sireyne เลยเอามากางดู แล้วก็มองดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันก็จริงอยู่อย่างแรกเลยคือ การใช้แนวคิดเนี้ย มันคือการที่คุณมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วอะ อืม มันกลายเป็นว่ามันเป็นความรับผิดชอบของคุณ คุณมีวินัยไหม แม้ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่คุณไม่ใส่ใจ แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่คุณแบบ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันก็ตามอะ คุณยินดีที่จะทำกับมันไหม เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือความจำเป็นณปัจจุบันที่มันต้องเกิดขึ้น อืม ทุกคนพอจะเห็นภาพใช่ไหม นั่นแหละ เออ อีกอย่างนึงอะค่ะ ตัว Sireyne เองมองว่าอย่างมากที่สุดอีกอันนึงก็คือ เวลาเรามองกลับมา เวลามีคนในอนาคต เขามองย้อนกลับมาในสถานการณ์ของเราในสตอรี่ของเรา ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เราทำมาได้ดีแค่ไหน อย่างน้อยตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ เป็นหน้าเป็นตาให้เรา เป็นแบ็คหลังที่ดีให้เรา ว่าขนาดงานที่ฉันไม่ได้ชอบ สิ่งที่ฉันแบบไม่ได้ตั้งใจจะทำมัน แต่มีเหตุจำเป็นให้ต้องทำก่อน ฉันยังทำออกมาได้ดีเลย แล้วปัจจุบันที่คุณได้โอกาสในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว โอกาสที่ทำให้คุณเติบโตในสิ่งที่คุณต้องการแล้ววันหนึ่งอะ ในอนาคตอะค่ะ คุณลองนึกดูสิ คุณก็ deserve อยู่แล้วอะ สมมุติถ้าคุณไปทำงานบริษัทที่คุณอยากได้ เขาก็จะเห็นความตั้งใจที่คุณสั่งสมมาอยู่แล้วอะ นึกออกไหมคะ อืม ในความเป็นจริงอะ มันต้องบอกก่อนว่าเราเลือกไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ไม่ใช่ว่าไม่มี choice เลย นึกออกไหม อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าชีวิตเนี้ย ตอนเนี้ยคุณจะเลือกอยู่จุดไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่ได้ชอบมัน ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องจำเป็นที่จะต้องอยู่ก่อน Sireyne อยากขอให้คุณทำให้ดีที่สุด ขอให้ทำให้มันกลายไปเป็นแบ็คหลังให้คุณ ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับความรู้คุณเก็บความรู้ให้ได้เยอะที่สุด ถ้ามันเป็นทักษะเก่งด้านทักษะนั้นให้เยอะที่สุด อย่าดูถูกการกระทำเล็กๆ สมมติบางคนไปเป็นแม่บ้านเนี่ย สมมติบางคนไปรับสอนพิเศษ สมมติบางคนรับไปเป็นแนนนี่ พี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย คุณอย่าดูถูกเรื่องเล็กๆพวกนั้น หรือเรื่องที่มันแบบคนอื่นอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญอะ นึกออกไหมคะ อืม ขอให้ทำให้เต็มที่ เพราะคุณฟังนะ วันหนึ่ง วันหนึ่งที่จักรวาลเห็นคุณ วันหนึ่งที่พลังงานของคุณมันถูกต้อง ไม่มีอะไรมาห้ามคุณได้แล้ว โอกาสที่ใช่เข้ามาคุณจะคว้ามันได้ จริงๆ โอเค นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ขอฝากทุกคนที่มาดูคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ลองนำทัศนคติแบบนี้ไปใช้ดู แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็น keyword สำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตของทุกๆคนอะไปได้ดีขึ้น คือควบคุมอารมณ์ตัวเอง และความคิด และการกระทำ สามอย่าง หลักๆ ทำให้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะง่ายเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย